วันนี้จะมารีวิวรถหรูระดับผู้บริหารนะพอเราขับปุ๊บเราจะเป็นผู้บริหารทันที
โอ้โห
Toyota Camry ตอนนี้รถเข้ามาด้านหลังเรา3คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยคันนี้บอกเลยยังได้ดอกเบี้ยพิเศษ
เริ่มต้น 2.59 คือไม่มีดีลเลอร์ไหนให้เยอะเท่านี้แหละ
2.59 ของเพชรยนต์
ของเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ 700,000 ถ้า rate ดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 14,000จ้ะแต่ถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษในโปรรถโดนใจนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปี 2.59 7 ปี 2.99
99มันถูกมาก 2.99 7 ปี
มาก โอ้โหพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โอตสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
นี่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 คนอยู่นี่
อ๋อแค่นี้เหรอ
เออ
อ๋อมาทีไรตรงนี้ชอบเห็นคนเยอะไง
อ่ะ ฮะ
นึกว่าคนอยู่เยอะ
ตาลาย
ตาลาย
โอ้
อากาศร้อน
อ่ะพี่โอ๊ตเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนนะคะ วันนี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะ วันนี้ก็มันจะมีรถผู้บริหารเหรอเขาเรียกอะรถหรู
ใช่เป็นรถหรูระดับผู้บริหารนะวันนี้จะมารีวิวรถเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
ผู้บริหารชอบใช้กัน
แล้วถ้าอย่างเราไปใช้เนี่ย เราไปขับเนี่ยหรือซื้อไปใช้เองเขาจะไม่หาว่าเราเป็นคนขับรถเหรอ
ไม่พอเราขับปุ๊บเราจะเป็นผู้บริหารทันที
โอ้น่าสนใจ
พอรถมันจะดึงราศีเราขึ้นทันที
ราศี
ดึงราคีเราขึ้น 50%
ไม่ใช่
ราศีอ๋อราศีโอเคก็วันนี้เดี๋ยวพามาดู
ราศี
Toyota Camry
ใช่ค่ะ
นะ ตอนนี้รถเข้ามาด้านหลังเรา3คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ
ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้
มีเยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้มันจอดอยู่3คันพอดีก็เลยอยากมาเปรียบเทียบกันให้ดูต่างกันยังไง
ให้ดูในมันมีตรงนี้มีทั้งหมดอยู่2รุ่น3คันนะฮะใครที่หารถสเปคแบบนี้นะครับอยากขับแล้วเป็นผู้บริหารนะครับติดต่อเรา2คนมาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่าง
อืม ค่ะ
นี่โทรเข้ามาได้เลยนะฮะว่าอยากได้
เงี้ยวเงี้ยว โทรมาตอนนี้ก็รับตอนนี้ใช่ไหม
ใช่โทรมาเดี๋ยวนี้โทรมาเลยเดี๋ยวรับตรงนี้เลย
ออกไม่เลย
นะ ออกไมค์เลยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันตรงนี้แหละว่าเราจะขายกันยังไง
อืม
นะว่าเราจะ บวกกันเท่าไหร่นะ
เฮ้ยบวกไม่ได้
ไม่ใช่เราจะ
ผิดกฎ
บวกเนี่ยเราหมายถึงว่าเราบวกความคุ้มครองเข้าไป
อ๋อ
เราบวกสิทธิประโยชน์ของลูกค้าที่จะได้รับเข้าไป
เออ อย่าเว้นวรรคนานสิ
เอาเหรอ
ใจคอไม่ดีเลย
อ๋อโอเค
โหใบเตือนลอยมาเลยมั่ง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 เลยเมื่อกี้
เตือนทำไม
ฮะ
เตือนทำไม
บวกไง <laughs> มึงว่าบวกราคาหน้าป้ายมันบวกไม่ได้
อ๋อ ไม่บวกไม่ได้เรามีป้ายเรามีป้ายสคบอยู่แล้วนะวันนี้เราพามาดูแคมรี่3คันนี้
อืม
นะ
สามสีพี่โอ๊ต
ใช่3สีเลย
หนูขอเริ่มจากสีดำก่อน
ได้
เพราะรู้สึกว่าสีดำเนี่ยจะขายดี
ใช่ครับ
ขายดีมากๆเลย
ทะเบียนสวยด้วย
อืม
500
อุ้ยทะเบียน500
ใช่คันแรกนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ 2.0G
อืม อื
นะปี 17 สีดำบอกเลยคันนี้รถเพิ่งเข้ามา
ม ค่ะพี่โอ๊ต 2.8ไม่ใช่เหรอ
2.0
2.8ป้ายอ่ะ
เห็นผิด
เอ้าใครเขียนผิด
2.0เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกนะ
เดี๋ยวบอกพี่ก้อย
อ๋อเป็น 2.0G
2.0G
อืม
คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 170,000
170,000รถปี17อันนี้คันนี้เป็นรถมาจากไหนพี่โอ๊ตพอรู้ยัง
คันนี้มันเป็นรถเช่ามา
จากหน่วยงานใช่ไหม
ลองดูในสำเนาได้
เดี๋ยวหนูดูให้
นะเรามีสำเนาให้ดูนะฮะใช่ครับคันนี้มันเป็นรถมาจาก ผู้ถือกรรมสิทธิ์เดิมก็คือ เป็นบริษัทเนาะขออนุญาตปิดบริษัทนิดนึง
เออ ปิดบริษัท
นะครับเป็นบริษัทนะครับสำเนาเล่มมีนะครับคันนี้รถปี 17 เครื่องยนต์ 2.0 นะ 167 แรงม้าเครื่องยนต์เบนซิน
คือ แล้ว
นะครับ
อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ
คันนี้ อัตราการประหยัดน้ำมันบอกเลยไม่ต้องไปพูดถึง นะฮะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่รู้
ไม่คือมันจะอยู่ประมาณ10 กิโลอยู่ประมาณนี้แหละแคมรี่
อ๋อก็พอๆกันกับรถหนูแหละ
ใช่เพราะว่าจ๋าขับนะ Fortuner
อืม
เครื่องยนต์มันใหญ่อยู่แล้วมันก็อยู่ประมาณเนี้ย10 11 2ก็จะอยู่แรงๆประมาณเนี้ย10 โล
ก็อยู่ในเรทปกตินะคะพี่โอ๊ต
อยู่ใน rate ปกติของเขาเพราะด้วยตัว body ที่ใหญ่และเครื่องยนต์ที่ใหญ่นะครับก็คือืเรียกได้ว่าพวกอัตราเร่งอะไรต่างๆคือตอบสนองได้ดี
อืม อ ม อืม
นะครับช่วงล่างก็ดีด้วยนะนี่ช่วงล่างนุ่มด้วยนะครับแคมรี่
นุ่มมากแล้วภายในนะรถหรูอ่ะ ก็สมราคาเขาอะเนาะ
ใช่ครับ
สมกับราคาที่เขาบอกว่าเรียกรถหรูแล้วภายในมันดูหรูดูแพง
ถูกต้องนะครับแต่ก่อนจะไปดูภายในเรามาดูภายนอกกันก่อนดีกว่านะจ๊ะจ๋านะ
อืม อ่า พี่โอ๊ตภายนอกนี้ได้อะไรบ้างตัวปี2017
สำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์มี LED นะครับอันนี้คือโคมเดิมนะมันจะมีความหมองในตัวเพราะว่ามันผ่านการใช้งาน
แล้วมันจะขัดเพิ่มได้อีกไหมอะ
มันขัดได้
แต่
มันขัดเพิ่มได้แต่ก็มันอาจจะไม่ใสมากก็คือใสที่สุดแหละ
อืม อืม
แต่ตรงนี้ลูกค้าบอก ต้องเข้าใจแล้วก็
ยอมรับ
เขาเรียกยอมรับเพราะว่า
ใช่มันเป็นรถมือสอง
มันเป็นรถมือสองหนึ่งรถมือสองใช่
ใช่ แต่โคม
แต่ลูกค้าได้โคมเดิมได้ part เดิม
ใช่ แค่
มันจะมีความหมองนิดๆ
พี่หนูอยากบอกนะแค่โคมเดียวเนี่ยข้างเดียวนะ9,900นะ9,900นะ
แพงนะไม่ใช่ถูกๆนะ
ถ้าไปเอาของเบิกหรือของแท้แท้
ของจีนของ
อะไรนะ เทียมแท้เทียมเทียบเออของเทียบอะมันไม่โอเคมันไม่ก็ยอมให้มันหมองไปหน่อยนึงเถอะเพราะว่ามันเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมามันก็ต้องมีบ้าง
เทียม ของเทียม ใช่ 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 ใช่คือรายละเอียดรถทุกคันของเราที่เนี่ยบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
part เดิม
part เดิม
เป็น part เดิมติดรถอย่างไฟหน้าเนี่ยมีความหมองคือคิดไว้เลยว่าไอเนี่ยมันโคมเดิมติดรถมา
อืม ของ ของแท้แน่นอน
ใช่ของแท้แน่นอนนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้ามีไฟตัดหมอก
อ่า
นะครับป้ายทะเบียนก็เลขนี้เลย500
ไม่ได้คืนใช่ไหมทะเบียนนี้ไม่ได้ดึงคืนใช่ไหม
ไม่ได้ดึงคืนคือเป็นเลขนี้เลยื
อ ม
นะครับเป็นป้ายตามนี้
โอ้ยคุ้มอยู่นะพี่โอ๊ตคุ้มอยู่นะ
นะได้ล้อแม็กสเปคโรงงานขอบ16นะจ๊ะจ๋าคันนี้
อ่า คุ้มอยู่
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตูดนิดนึง
ฮะดูตูด
ดูตูด
ท้ายโหดูตูด
อ๋อดูท้าย
ดูตูดเอ้า
นี่ 2.0G นะครับเซ็นเซอร์ท้ายมีให้4ตัวเลยตัวนี้
อ๋อด้านหน้าก็มีนะเมื่อกี้เห็นอยู่
ได้หน้ามีหลังมี
อืม
นะครับได้หน้าไม่ลืมหลังแน่นอน
ได้หลังไม่ลืมหน้าล่ะเอ้าได้หน้าไม่ลืมหลังได้หลังก็อย่าลืมหน้า
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
นะไม่จะเล่นกันทำไม
ไปเรื่อยแล้วสาระมีไหมเนี่ยเอ้า
ลองมาดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่ภายใน ชอบแคมรี่ตัวที่ภายในมันเป็นเบาะสีน้ำตาล
โอ้โหพี่หนูไม่กล้าใส่รองเท้าขึ้นเลยอะ
ทำไมครับ
ดูพรมเขาสิหนูถอดเกิบขึ้นได้ไหมอ่ะเขาอนุญาตถอดเกิบนะคะ
ถอดกันเลยทีเดียวนะฮะ
เออถอดกันเลยไม่กล้าเลยนี่ดูดิเขาเรียกพรมอะไรนะพี่ดูมันสะอาดสะอ้านขนาดเนี้ยแล้วหนูจะกล้าใส่รองเท้าขึ้นมาเหยียบได้ไงโอ้โหแอร์ โอ้โห
แอร์ยังไม่ได้เปิด
แอร์เอาเหรอ อะไรอ่ะพี่โอ๊ตแกล้งหนูอีกแล้ว เห็นว่าหนูไม่เก่งสเปครถนะก็แกล้งน้องนะหนึ่งอะนะ
เดี๋ยวนะ อันนี้มาแล้ว รอแป๊บรอแป๊บ อ้าวอุ้ยเย็นว่ะเย็นเย็น
เย็นมากอุ้ยแอร์ด้านหลังแยกโซนด้วย
นี่ ใช่แยกอิสระซ้ายขวานะครับ dual zone เย็น
เบาะตัวจีเนี่ยมันต้องเป็นเบาะสีน้ำตาลเท่านั้นนะคะพี่โอ๊ตใช่ไหม
ครับนี่ใช่ครับ
แล้วมันมีตัวไหนบ้างนะคะของแคมรี่อ่ะ
มันก็จะมีตัว ท็อปตัว 2.2 2.5 นี่ก็เบาะสีน้ำตาลเหมือนกัน
ตัวเอ็กติโมปะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วบางตัวที่เบาะสีครีมหรือว่าขึ้นอยู่กับปีคะ
ถ้าเบาะสีครีมคือมันจะขึ้นอยู่กับตัวรุ่นแล้วก็ตัวสีรถ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับถ้าอย่างเป็นสีบรอนซ์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเบาะสีเบจ
อ๋อ
ครีมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเบาะดำอ่ะมันก็จะเป็นตัวอย่างตัว Extremo ที่เป็นสปอร์ตมันจะสีดำหมดเลย
แล้วเป็นเบาะเดิมโรงงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเบาะเดิม
แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้านะคะพี่โอ๊ตไม่ลืมอย่าลืม
ใช่
คือบอกตรงๆเลยนะพี่โอ๊ตนะ
นะนี่
เมื่อวานก็รีวิวกระบะไป หนูขายกระบะ ตั้งแต่อยู่เพชรยนต์มานะ จะ3 ปีแล้ว ขายคัมรี่ได้แค่คันเดียวในชีวิต
นี่แหละเดี๋ยวจบคลิปนี้เราจะขาย3คันรวดเลย
โอ้โห
นะ
พี่จะแย่งหนูขายไปก่อน
นี่อย่างคันนี้อย่างที่บอกไมล์170,000ก็170,000ไมล์มาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ไม่แท้
นะภายในหรูหรานะครับตกแต่งด้วยลาย มันจะเป็นเหมือนลายไม้ Kevlar นะ น่าจะประมาณนั้นแหละมันเหมือนเป็น Kevlar ลายไม้อะ ตรงเนี้ยมันเป็นลวดลาย
สวยอันนี้เป็นของแท้โรงงานใช่ปะ
อันนี้คือโรงงานออกมาอย่างนี้เลย
ของ standard ของมันเลย
ใช่เป็น part ติดรถมาเลยนะครับพวงมาลัยนี่ก็เป็น
โอ้โห
multifunction นะครับมีตัว cruise control ให้ด้วยนะ
คุ้มนะพี่โอ๊ตนะ
ที่สำคัญนี่ มี wireless charge ด้วย
เอ้า
ถ้าเนี่ยใช้ iPhone หรือโทรศัพท์ที่มันรองรับเนี่ยใช้ได้เลย
อ่ะลองโทรศัพท์หนูอะ ยังไงให้ชาร์จแป๊บ
นี่เฮ้ยใครเนี่ย
ฮะอุ้ยน้องสาวหนูน้องสาวหนู
ใครอ่ะ เฮ้ย
ชาร์จไหม
นี่ไง
เอ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยคือปังอะ
นี่ชาร์จได้นะ
คือสวยนะ เพิ่งรู้นะพี่โอ๊ต
บอกแล้วว่ามันชาร์จได้ใช้งานได้นะครับ
ทั้งที่โทรศัพท์ตรงนี้นะของจ๊ะจ๋าไม่ได้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรนะนี่มีแค่เคสนะคือเราไม่ได้ติดแม่เหล็กอะไรเลยนะ วางปุ๊บ
นี่
ปัง
ปัง
แป๊บรอแป๊บ เอ้ยเห็นไหม
นี่เห็นไหม ชาร์จได้
ชาร์จได้นะคะอันนี้คือรีวิวให้เห็นชัดๆเลย
ว่ามันใช้งานได้แล้วก็คันนี้นี่ที่สำคัญเป็นตัวเกียร์ถุงด้วย
ถุง
ลูกค้าชอบหาแบบเกียร์ถุงอย่างเงี้ย
เอาเพราะว่าอะไรอะพี่
เพราะว่าถ้าเป็นตัวรุ่นก่อนมันจะไม่ได้เป็นเกียร์ถุงไงมันจะเป็นตัวคันเกียร์อย่างเงี้ยแต่เขาชอบตัวนี้เหมือนมัน change มาอีกทีมันก็จะเป็นเกียร์ถุง
อ๋อ
อะไรประมาณนี้นะนี่ soft touch
เขาเรียก soft touch
ตรงนี้ ใช่ครับสัมผัสเบาๆ
โอ้โหเนี่ยหนูมารู้แบบสเปคไม่ว่าจะเป็นรีวิวกับพี่โนพี่โอ๊ตพี่นิดหนูจะได้รู้สเปครถหลายๆรุ่นเพราะว่าหนูขายแต่กระบะอย่างเดียวเลยนะ
นะ นะ
ก็จะได้ให้ความรู้ท่านผู้ชมไปด้วยนะคะที่
ครับ
ยังไม่รู้รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับรถที่เรายังไม่เคยใช้หรือว่ากำลังจะวางแผนกำลังจะซื้อนะคะอันนี้ก็
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่นิดนึง ให้ดู
เครื่องยนต์เหรอ
ตัวเครื่องยนต์อะดูเลยนะ
เครื่องยนต์
ใช่เมื่อกี้ฟังผิด
ห้องเครื่อง
ห้องเครื่อง
ห้องเคียง ห้องเคียง
นี่ ฝากระโปรงนี่คือเป็นโช้คนะ ไม่ต้องเอาเหล็กมาค้ำนะนี่เป็นโช้คแบบนี้เลย
ตั้งแต่หนูจำได้ว่าตั้งแต่ปี14ขึ้นไปน่าจะมีแล้วนะ
ใช่ครับนี่ แล้วบอกเลยว่า หัวน็อตอะไรต่างๆนี่เดิมละเอียดเดิมด้านหน้าไม่มีโดน นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะจ๋านะนี่รายละเอียดห้องเครื่องนี่คือเครื่องยนต์สเปคเดิมเลยไม่ได้มีการไปปรับจูน
ทำไมใหม่อย่างเงี้ยพี่โอ๊ตทำไมใหม่แบบกริบๆแบบเนี้ย เราเยิ้มจากน้ำมันเครื่องก็ไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ครับก็คือเวลาเราอย่างรถรับเข้ามาเงี้ยเราก็โหสปากันทั้งคันอ่ะ
โอ้โห อ๋อสปาถอดออกภายนอกภายในถอดออกล้างหมดอ่ะ
ล้างหมดเลยนะคันห้นึ่งก็ล้างประมาณทัก2
โอ
เดือนอ่ะ
ฮะ ไม่2 เดือนเดี๋ยวบอสบอกว่าทำอะไรกันอยู่ นั่งเล่นอะไรกันอยู่ว่าถาม
นะ ได้แล้ว
อ่ะใส่แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ่ะ
ประมาณนี้สำหรับคันแรกนี้นะครับก็ 2.0G นะครับ 639,000 บาทปี
17
17 คันนี้
ไม่
ยังไม่มีเจ้าของ
มี วี เพิ่งเข้าใช่ไหมล่ะ
ใช่เพิ่งเข้า
ว่าแล้วเพราะว่า
แล้วจากมีเจ้าของยัง
โสดจริงหรือเปล่า โสดอยู่นะคะ วันนี้มาทำงานโสดทุกวันนะคะกลับบ้าน
อ๋ออยู่ที่ทำงานจะโสด
เขาไม่โสดก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วแต่วันไหนโซ่หลุดไม่หลุด
โอเค โอเค
อ่ะ
โสดเพราะกวดผัว
<laughs> ไม่เกี่ยวพี่โห
เห็นใครเป็นโมเมนต์วะ
ปล่อยมัน ไปก่อนนะนั่นน่ะ
อ่ะคันแรก 639,000 บาทนะคันนี้บอกเลยยังได้ดอกเบี้ยพิเศษ
เริ่มต้น
2.59
2.59 นะคะรถโปรรถโดนใจ
ถูกต้อง
อ่ะ
นะไปกันต่อ
ไปฝากไว้ด้วย มา
อันที่สองเอาคันนี้หรือคันนู้น
เอาคันนี้ก็ได้เอาคันนี้
เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน
เอาคันนี้ก่อนแล้วค่อยคันนี้มัน
ได้
ค่อยเอาไว้ที่หลังเพราะว่าหนูบอกไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะรถ Toyota Camry ของเรานะคะนานๆจะเข้ามาทีนึงแล้วแต่จังหวะที่จะได้ประมูลเข้ามาหรือจังหวะที่ได้เข้ามา
ครับ
ก็ถ้าใครเห็นอย่ารีบตัดอย่ารีบอย่าคิดนานอย่าคิดโดนนะคะ
เดี๋ยวอย่ารีบ
ฟาวซื้อ
คนจะซื้อบอกอย่ารีบ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
<laughs>
นะ
อย่าช้า
นะรีบเลย
อืม
รีบเลยนะครับเพราะว่ารถมาไวไปไว นะครับอยู่ไม่นานรถเพชรยนต์เราขายดีต้องบอกอย่างนี้
สดไหมยิ่งกว่าฟาร์มเฮาส์ก็รถที่เพชรยนต์นี่แหละค่ะ
ถูกต้องนะฮะนะโอเค
อ่ะต่อคันนี้พี่
คันนี้สเปคเดียวกันกับคันดำนั้น
โหร้อนมาก แต่คนละสี
แต่คันนี้เป็นปี 16 แล้วก็เป็นสีเทาดำ คันนี้ไม่ย่อมเยาลงมานิดนึง 130,000 ราคา
130,000 ราคา
629,000 บาท
629,000 บาท
ผ่อนก็อยู่ประมาณสัก 11,000 12,000อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้เราไม่เกิน12,000แล้วถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษก็อยู่ที่ประมาณ10,000อ่ะ
จะอยู่ประมาณนี้นะครับคือ
ประมาณนั้น ฟรีดาวนะ
ใช่ฟรีดาวยอดจัดได้นะครับดอกเบี้ยพิเศษได้นะ 2.59 2.79 ได้หมดเลย นะ
คุ้ม
ติดต่อเข้ามานะครับถ้าอยากได้รถกับเราปรึกษากับเราได้ว่าจะมีช่องทางช่วยอะไรยังไงได้บ้างเราดันเคสให้จบได้ นะ
ขอให้ถูกใจรถก่อนเนาะอ่ะถูกใจรถเลย
ถูกต้อง มาดูการคันนี้ เหมือนกันนะครับรายละเอียดตัวรถด้านหน้านะครับโคมเดิม
กระจังหน้าทุกอย่างหมดเหมือนเดิมหมดเลย
part เดิมเหมือนกันสเปคเดียวกันโคมคันนี้บอกเลยว่าสวย
เออโคมตัวนี้ มันยังไม่ค่อยหมองเหมือนคันสีดำแต่ว่าก็อย่างว่าแหละก็คือมันวิ่งน้อยกว่าคันนี้มันก็แค่130,000แล้วปี 16นะคะการใช้งานมันกี่ปีแล้วพี่โอ๊ต7
ใช่ครับ ครับ ใช่
ปีปะ7 ปี
16 17 8 9 10 11 12 7 ปี
7 ปีแล้วไม่วิ่งอยู่130,000เฉลี่ยวิ่งไม่ถึง 20,000 โลเลยต่อปีแสดงว่ารถคันนี้นะคะใช้งานได้ปกติเพิ่งเข้าสปายังไม่เสร็จเลยค่ะพี่โอ๊ตนี่ไง
ใช่ครับ ทำไม
สปายังไม่เสร็จเลยพี่ดูก่อนเอากล้าให้ดู
คันนี้เบาะบลูทูธ
บอกบลูทูธ
นี่
บอกประกอบนอกไม่ใช่เอาไปล้างเอาไปซักอยู่
เบาะประกอบนอก คันนี้เขาเพิ่งเข้ามาแล้วก็ปรับสภาพ
เออโอ้โห
เราก็จะเห็นที่นั่งมันเป็นกล่องแบบนี้
เสียรถนายพูดจะเสียหมดเลยอะไรนะบอกประกอบนอก
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอากลับมาใส่คืนให้ อันนี้ให้ดูรายละเอียดนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับว่าเราปรับสภาพหรือดูแลรถก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าเนี่ยยังไง นะครับนี่สเปคเดียวกันกับคันเมื่อสักครู่เลยแต่ภายในต่างกันตรงที่เบาะ
แต่ภายในมันต่างกันตรงนี้เห็นไหมพี่
อะไรนะ
เป็นเพราะอะไรเนี่ยทั้งที่ก็เป็นตัว G เหมือนกันเนี่ย
หมายถึง
ภายเบาะภายในเนี่ย
สีด้วยไง เป็นที่ตัวสีด้วย
สีเหรอ อ่ะสมมติว่าสีดำต้องคู่กับเบาะสีน้ำตาลสีเบจต้องไอสี
อันนี้ก็จะเป็นสีเบจ
เทาดำต้องคู่กับเบาะสีเบจ
อะไรประมาณนี้
แต่คันนี้ก็เบาะสีน้ำตาลนะทั้งที่ตัวรถภายในสีดำหรือว่าขึ้นอยู่กับลูกค้าจะ request
มันเป็นตัวเครื่องยนต์ด้วย 2.5
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตัวเครื่องยนต์ 2.5 บางทีเขาก็อาจจะไปเปลี่ยนหนังหุ้มมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต
ก็ได้ก็แล้วแต่ใช่
่เจ้าของเดิมเขา request ไป
ใช่ นะอย่างคันนี้มันเป็นสีครีมสีเบจแต่เบาะมันสภาพสวยอยู่แล้ว
เอ้าน้องตากล้องดูเบาะแล้วใช่ไหม
นะ
ดูเบาะข้างในใช่ไหม
เห็นดูเบาะยัง ดูเบาะไหมดูอีกรอบ
ดูเราหรือยัง ดูเราหรือยังดูเบาะ <laughs> อย่าซูมฟันเยอะกลัวฟันหรอ
นี่นะครับ ไอ้นี่ไม่ต้องไปดูมันนะเขาเอาเบาะปรับสภาพอยู่แต่รายละเอียดนี่คือเดิมๆประมาณนี้เลย
อะ อ๋อ
นะครับ
คือสวยจังเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น headroom ภายในขนาดรถยังสปาไม่เสร็จนะพี่โอ๊ต
นี่ กว้าง ผมสูง172ดู
อ้าวผมสูงเหรอนึกว่าพี่โอ๊ตสูง
ตัวผมสูง
<laughs>
172 headroom นะ headroom เหลือเยอะมากส่วน legroom นี่หูกว้างมากเลยกว่าจะถึงพวงมาลัยนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ก็ต้องไปนั่งข้างหน้าสิ
ไม่ใช่เหรอ ไม่มีเบาะ อ๋อมันไม่มีเบาะ
เออ
อันเนี้ยอ่ะกระเถิบมาให้ดู
อ้าว
เหลือเยอะ นั่งสบาย บอกแล้วมันเป็นรถที่เหมาะกับระดับผู้บริหารเพราะอะไรหนึ่งเขาต้องการความนุ่ม
อือหือ
ผู้บริหารเวลาเขาทำงานถูกไหม
อ่า
เวลาเขาต้องการทำงานแบบ เผื่อเขาจะใช้แท็บเล็ตอะไรเงี้ยรถมันจะต้องไม่โค้งไม่อะไรเพราะมันเวียนหัว
ดูกับโน้ตบุ๊ก อืม อืม
เบาะมันก็ต้องนุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบอกว่ารถระดับเนี้ยเป็นรถระดับผู้บริหารชอบนั่งเพราะว่าต้องติดต่อคุยงานอะไรเงี้ย
โอ้ถ้า กินกาแฟกินข้าว
ใช่ จิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รถมันนุ่มจริงๆรถมันใช้ดีนะ
นุ่มกว่านี้หนูว่าก็น่าจะที่นอนแล้วแหละหนูว่านะ
ถูกต้องครับอย่างนั้นนอนดีกว่าฮะ
อ่า <laughs>
เดี๋ยวดูบั้นท้ายเขาหน่อยเดี๋ยวเปิดกระโปรงให้
บรรท้าย คือสิ่งอย่างหนึ่งนะคะพี่โอ๊ตสิ่งที่หนูชอบคัมรี่อย่างหนึ่งนะก็คือ เขามีประตูโดเรมอน
ไหน
นี่ไงนี่
ไว้หยิบของ
นี่สิ่งที่จ๊ะจ๋าปลื้มมากแล้วจ๊ะจ๋าก็ไม่มีโอกาสและวาสนาได้นั่งเลยนะหนูไม่เคยนั่งเลยนะแคมรี่นอกจากนั่งถ่ายคลิปนั่งอยู่
คือจริงๆอ่ะตรงนี้เขาทำไว้สำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆหมาแมวตัวเล็กๆใช่เนี่ยมันมีช่องให้มันรอดเนี่ย
ที่ว่าตอบโจทย์ใช่ไหม อ๋อเหรอแล้วก็
อ๋อเชื่อด้วยเว้ย
ที่เก็บสัมภาระ
เชื่อด้วย
<laughs>
ใคร
ท่านผู้ชมจะเอาสาระอะไรกับพี่โอ๊ตได้ไหมเนี่ยน้องด้วยความที่น้องก็ไม่รู้จริงๆก็น้องบอกว่าไม่รู้ไง
นี่
เอ้า ที่ซุกิก
ล้ออะไร
ที่ซุกิก
ที่สุกิก อ๋อจะเอาสุกิกไว้ที่ล้ออะไรอ่ะ
อุ้ยได้พี่หนูนอนได้นะเอาล้อไหลออกหนูนอนได้นะแต่ว่าหนูจะตายก่อน
โอ้ตายแล้ว เออน่าสิ ตายเพราะขาดอากาศหายใจเปล่าตายเพราะคนที่บ้าน นะ นี่สเปคเดียวกันเลยล้อใช้งานจริงกับล้ออะไร อย่างนี้เลย
มันต้องได้แบบนี้มาติดรถมา
ใช่ครับ
ถ้าไปซื้อที่อื่นแล้วไม่ได้ล้อแบบนี้แสดงว่าโดนยำรถมานะ
ใช่หรือเขาอาจจะเปลี่ยนออกหรืออะไรเงี้ยแต่สเปคเดิมมันจะเป็นแบบนี้
<laughs>
เนาะแล้วก็พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือนะประแจแม่แรงอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ตัวโครงสร้างดูซีลทางมะพร้าวนะฮะ
มันก็สมคุ้มค่าไออุปกรณ์ไม่ว่าอะไรต่างๆมันก็ให้ความคุ้มค่าสมกับรถผู้บริหารนะพี่โอ๊ต
ใช
ข่นาดที่ใส่ล้ออะไหล่ที่วางยางที่ใส่แม่แรงเครื่องมือก็ยังมีซับแรงกระแทกให้เลยอ่ะ
ต้องนะ
คิดดูนะ
นี่นะครับ
อันนี้ก็เก็บสัมภาระได้เยอะใส่รถสมกับเป็นผู้บริหารหนูตอนแรกหนูก็คิดนะว่าหนูอยากได้แคมรี่เพราะว่ากระบะหนูมีแล้วคันนึง
ภายในกว้าง อือฮึ
แต่คนที่บ้านบอกว่าเธอถ้าเราซื้อขับนะฉันจะกลายเป็นคนขับรถเลยนะฉันไม่ได้เป็นเจ้าของรถ <laughs> ไม่ก็ที่พี่บอกว่ามันเสริมโง่เฮงอ่ะ
อืม
หนูว่าไม่ใช่
อืม
หนูว่าเงินในกระเป๋าและบัญชีเนี่ยสำคัญ
เนี่ยปิดเบาๆก็สนิท เบาเกิน
<laughs>
จ๋านิ้ว จ๋านิ้วเปิดนิ้วจ๋านิ้วติดเดี๋ยวเลื่อนก่อนเลื่อนโอ้โห
ขาดไปแล้ว
กลับมาแล้วเมื่อกี้แม่งหุบเข้าไปเลย
ไม่แอตซินจ่ายหรือเปล่า
ไม่แตก
อ๋อไม่แตก
ขาดอันนี้ขาด
ขาดแอตซินไม่จ่ายไป
รอจังหวะปิดตั้งนานไม่ปิดสักที
เหนื่อยจัง
อ่ะ ต่อคันนี้ อีกหนึ่งคัน นะ คันนี้จะเป็นตัว 2.5G ปี 17
ค่ะ
745,000 บาท เป็นตัว 2.5
อ๋อตัว 2.5 ราคามันก็เลย
ใช่ โดดเข้าไปอีกหน่อย
แรงโดดขึ้นไปหน่อยนึงแค่กี่แสนเอง
ใช่ครับ
นะคะ
คันนู้นเอ็กคันนี้639คันนู้น7เอ้ยคันนั้น 62ก็ประมาณ
แป๊บนึง ซิปรูดลงแต่เมื่อไหร่เนี่ย อะ
เกือบแสน
ยังไงอะ
อะไรยังไงอะ
ยังไงอะ
ยังไงอะเอาไหมอะเอาไหมอะ
เอาดิเอาไม่ลูกค้าจะเอาเปล่าถ้าจะเอารีบจองมา
ฟังนะครับเฮ้ย ไม่ใช่ มาดูภายในดีกว่าสำหรับตัวรุ่น 2.5 ครับ
เอา
ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ได้เบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกัน นะ เนี่ยขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นมา
โอ้โห
นี่
ว้าว แอร์เย็นมากพี่โอ๊ตสิ่งหนึ่งที่หนูชอบมากๆของ toyota คือ คุณไม่ห่วงแอร์เลยค่ะ
ไม่ห่วงแอร์
ฝ่ายวิศวะนะคะ
เป็นอย่างเดียวที่ไม่ห่วง
ไม่ห่วงเลยค่ะคือแอร์
<laughs> จะเย็นไปไหน
เย็นไปไหนคะนี่มี wireless charge คือกัน
นี่นะครับ มีเหมือนกันหมดเลยครับต่างกันที่ตัวเครื่องยนต์ นะครับโหมดฟังก์ชันพื้นฐานตัวจอทัชสกรีนเนี่ยมีมาให้เวลาเราเข้าเกียร์ R นะกล้องมองหลังใช้งานได้ปกติเลย นะฮะนี่ชัดเจนคมชัด
ชัดจริงพี่นึกว่าโทรวีบ้านหัว
ถูกต้อง
โทรทัศน์มันชัดจริงๆพี่
ใครก็จะ
คือบางคนเนี่ยโห ไม่บางคนบางค่าย ให้กล้องถอยมาจริงนะแต่เวลากดกล้องถอยโอ้โห
ทำไม
นึกว่าเครื่องคิดเลขนึกว่าเกมกดสมัยเด็กยุค90เล่นอะแต่ว่าอันนี้เขาให้ชัดจริงด้วยความที่เป็นปีใหม่ด้วยแหละทำอะไรอะ
ทับกระจก
พับกระจก
คันนี้มันมีเซ็นเซอร์รอบคันใช่ไหมมันมีตัว blind spot monitor มีเซ็นเซอร์
ค่ะ
เวลาเราจอดอะไรอย่างเงี้ย
เซตอะไรนะมอนิเตอร์บอดิเตอร์อีหยังก่อนว่า
แจ้ง
หันไหม
blind spot monitor มันจะขึ้นอยู่ตรงมุมเนี่ยเวลาแบบมีรถมามุมอับสายตามันจะแจ้งเตือน
เอาเหรอ
มันมีสัญลักษณ์อยู่
โอ้
เนี่ยเห็นไหมฮะตรงนั้นอ่ะ เห็นไหมนะมุมเนี่ย เวลามีรถมาด้านข้างมันจะขึ้นแจ้งเตือนสัญลักษณ์ว่ามีรถมาข้างๆ
อ๋อนี่เหรอ คือด้วยโอ้มันจะเตือนกระพริบเป็นสัญญาณไฟใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่โอ๊ตคือหนูก็เพิ่งเป็นความรู้ใหม่ของหนูอีกแล้ว
ใช่แล้วก็
คือไม่เคยขายจริงคำรีบอกตรง
นี่แหละก็จะได้ขายกันตอนนี้แหละ แล้วก็บอกมันปรับมันแบบมันบันทึก memory seat ได้
มันแบบ
มันแบบ ได้2 ตำแหน่ง
มันปรับ
นะเวลาใครขึ้นมานั่งก็เมมไว้
คือ อันเนี้ยมันปรับได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมอันนี้สี่ทิศทางป่ะ1
ใช่
2 3 4 แล้วก็เอ็นขึ้นเอ็นลงแล้วตรงนี้คืออะไร
แล้วก็มีตรงนี้ ก็มาให้ปรับเหมือนคนขับเขาอยากจะ take care สมมติสาวๆขึ้นมา
โอ้
เดี๋ยวพี่ปรับเบาะให้นะจ๊ะ
อะวันนี้ก็เอ็นบอกค่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่จะปรับเบาะให้นะรอนิดนึงนะรอนิดนึงเดี๋ยวรอแบนลาบนิดนึงนะ
อ่ะ พี่รถสไตล์ผู้บริหารเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอกเอ้ยพี่ยังคิดไปไหน
เอาไป เอา ไม่พี่ก็แค่ปรับไงก็คือน้องก็ขึ้นมาแล้วเขาไม่สบายเราก็เลยจะปรับเอนให้เราคิดไปไหน
พี่
เราคิดไปไหน
ถ้าพี่จะปรับให้นอนขนาดนี้มึงพากูแวะรีสอร์ทดีกว่าประมาณนั้นอ่ะ
นั่นไงรีสอร์ท เราเนี่ย
สาระ
ต่อ ประมาณนี้แล้วก็คันนี้มันจะได้กระจกเปิดปิดไฟออโต้ทุกบานเลยนะ
หรอ
เนี่ยทั้ง4บานมันออโต้หมดเลย
แล้วแต่เราจะกด
ใช่
แล้วถ้าหนูกดอยู่ฝั่งนี้มันเป็นออโต้ไหมโอ้ยหรอ
ได้ออโต้เหมือนกัน ออโต้ทุกบานเลย
สุดปังมาก ปังปังเย่ปังปุริเย่เลย
นะครับ เดี๋ยวดูเนี่ยมีสำเนาเล่มรถมีคู่มือ
อุ๊ยสำเนาเล่มรถคู่มืออยู่ครบเด้อนะคะ
ครับ
นี่
คือจริงๆที่เรานั่งรีวิวรถไม่ใช่หรอกร้อน
มันร้อนเนื้อสงสารน้องตากล้องเหงื่อท่วมตัวแล้วเนี่ยน้องเข้ามานั่งข้างในก็ได้นะข้างหลังนะ มานั่งคุยกันข้างหลังได้เลย
นี่ ดูสำเนาหน่อย ปี17นะ เครื่องยนต์4สูบ180แรงม้าสำหรับตัว 2.5G คันนี้นะฮะแล้วก็เป็นรถมือเดียวมาอยู่แล้วแหละมาจากบริษัท
เนี่ยรถมือเดียวนะมือเดียวเลยมาจาก เป็นพัทลาอันนี้น่าจะเป็นรถเช่าของผู้บริหารเขา
ใช่
ส่วนมากจะเป็นตำแหน่ง GM หรือระดับถ้าเป็นโรงงานก็ ญี่ปุ่นอะ ระดับญี่ปุ่นเลยอะ
ระดับนายญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เนาะ
ประมาณนั้นใช่ใช่เพราะฉะนั้นรถพวกนี้หรือว่ารถหน่วยงานเกี่ยวกับโรงงานเขาจะมีคนขับรถ
เป็นรถเช่า
ให้โดยเฉพาะ
ใช่
ซึ่งคนขับรถนะคะมีหน้าที่แค่ขับรถไปส่งไปรับนายพานายไปประชุมแล้วเวลาว่างปุ๊บเขาก็แค่ดูแลรถเช็ดรถให้นายใหม่อยู่เสมอ
ใช่ก็ค
นะคะตรงนี้
ือแบบว่าเป็นรถให้นายนั่งเวลาไม่ได้อยู่ในเวลางานก็ขับไปงานกฐิน
ห่วย
แล้วก็เติมน้ำมันหลวงอะไรงั้นไหม
<laughs> บ่แมน
เอาไม่ใช่เหรอ
บ่ไปบ่ได้เขาติด
อ๋อ
GPS อยู่
อ๋อไม่ใช่งั้นเหรอ
เออบ่แมนโอ้ย
ก็เห็นคงเห็นข่าวไงบางทีเขาเอารถ
อันนั้นสับเปลืออยู่วัดแล้วมั้ง
อ่ะ
เหนื่อยนะ
ประมาณนี้
ไปคันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่โอ๊ตขออีกรอบ
คันนี้ราคา 745,000 บาทนะครับ
700,000
2.5G
โอเคคุ้มค่ะ
ผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ก็น่าจะถ้ารถ 700,000 จะผ่อนเท่าไหร่จะ
700,000ถ้าเรทดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 14,000จ้ะแต่ถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษในโปร รถโดนใจนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น4ปี 2.59 6 ปี5ปี 2.79 6ปี 2.79 7ปี 2.99
99 มันถูกมาก 2.99 7 ปี
มาก โอ้โหพี่ แล้วตอนนี้นะคะชนแบงค์ไหนชนได้ชนหมดนะคะ dealer ไหนที่หนูพูดไปเมื่อวานกับพี่โอ๊ตก็คือไม่มี dealer ไหนให้เยอะเท่านี้แหละ
ของเพชรยนต์
ของเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ
เราให้ได้
แค่ไม่ถึง10ในประเทศแล้วนะคะสำหรับรถมือสองเล่นอะไรเนี่ยไปจัดไฟแนนซ์มาเดี๋ยวหนูจัดให้เอาสลิปเงินเดือนมาเร็วๆ3
ถูกต้อง หามัน มี
เดือน statement ย้อนหลัง6 เดือน
ได้รับรถได้เลยไหม
พี่รายเดือน 15 นาทีอะป่ะเดี๋ยวหนูล้างล้อให้เลยเนี่ย เอ้าเรื่องจริงนะคะ15 นาทีล้างล้อแล้วขับกลับเลย
ล้างล้อ
ล้างล้อรอ
อ๋อฟังเป็นล้างล้อ
โอเค
เราก็งงล้างอะไรว่าล้างล้อ
เอ้ามันคือห้อง มันคือห้อง ตีด
เออมันทำไมมันห้อง
มันคือห้องน่ะพี่โอ๊ตไปทำอะไรนอน นะ ทำอะไรนอนแคมรี่ของเขา
อ่ะ
อืม
ดับแล้วมันดังอย่างเงี้ยแหละ
อืม
พอเรากดล็อกใช่ไหม
อืม
มันล็อกที่ประตูได้
อ้าวเหรอ
อืม เนี่ย
อ๋อของอันนี้มันอยู่ตรงนี้เหรอพี่โอ๊ตแล้วมันมีทุกรุ่นไหมหรือมันแค่ตัว
ใช่
2.5 อย่างเดียว
มันก็จะ
ตัวนี้ไม่มีนะ
มีใน มันจะมีฝั่งนู้น
อ๋อมีแค่ฝั่งคนขับ
ใช่ถ้าเป็นตัวท็อปมันก็จะมี แต่เดี๋ยวนี้ไอตัว keyless แบบเนี้ยมันมีในพวกรถราคาที่ถูกกว่านี้ลงมาก็มีaltis ก็มี
เดี๋ยวนี้นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันมีเกือบทุกรุ่นแล้ว
ไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้แค่มือสอนพี่โอ๊ต
เวลาเปิด
เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วเราปิดละ
เวลาปิดแล้วก็แตะ
อ่ะลองมือสอดดิ
เวลาเปิด เวลาเปิดแล้วก็
โอเค แต่กุญแจต้องอยู่ใกล้นะ
ใช่กุญแจต้องอยู่ใกล้ตัว
โอ้โห กี่วันนี้ล่อไปกี่นาที เมื่อวานคันเดียวล่อไป20นาที
วันนี้น่าประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น
นะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับรถที่เพิ่งรีวิวจบไป3คันนี้นะครับ Toyota Camry นะครับ 2.0G แล้วก็ 2.5G นะสนใจคันไหนรักคันไหนชอบคันไหนก็ติดต่อเรา2คนเข้ามานะครับขึ้นเบอร์ให้แล้วนะครับ
สามสี สามสีสิ
อ๋อใช่ใช่สีดำ
สีดำสีบอลสีเทาดำสามคันสามสี
สีบอลสีเทาดำ นะ อยู่ๆก็พูดถึง3สีนึกถึงผ้า3สีขึ้นมาเลย
หวยยังไม่ออก
นะ หวยยังไม่ออก
เออใจเย็น
โอเคนะก็ใครอยากมาดูรถเข้ามาได้ที่ไหนครับจ๊ะจ๋า
อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ
ครับ ครับ
ถ้ามาไม่ถูกนะคะ โทรหาแอดมินหรือโทรหาน้องเซลล์จ๊ะจ๋าพี่โอ๊ตเลยเซลล์พี่โอ๊ตนะคะ จะได้ส่ง location และแผนที่และบอกทางมาหาเรา บริษัทเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา
9 โมงถึง6 โมงเย็นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันจันทร์
ฮะ
ก็คือเปิดทุกวัน
เออก็เปิดทุกวันถูก
<laughs> ก็เปิดทุกวัน นะก็ประมาณนี้
วันนี้ก็ขอตัวลา
ครับผม
ขอลาตัว
ไปก่อน
ขอตัวลา
ขอตัวและหัวไปด้วย
โอเค
นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ